She calls out to the man on the street, "Sir, can you help me? It's cold and I'm nowhere to sleep. Is there somewhere you
สวัสดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Beyond the Secret ดิฉันสิริพรรุ่งสว่างสำหรับวันนี้เรามาพบกันเป็นครั้งแรกนะคะ ดิฉัน ขอแนะนำวิทยากรค่ะ อาจารย์ศาสดาอริยไมตรีผู้โปรดชะตาชีวิตให้พ้นกรรมเป็นวิทยากรประจำรายการ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านอาจารย์ สำหรับกล่อมเนื้อหาสาระของรายการวันนี้นะคะ ศาสตร์ที่ว่าด้วยการ อำนาจแห่งพุทธะและผู้เป็นเจ้านะคะ จะประกอบด้วยความสัมพันธ์ของวิญญาณ โลกจักรวาลที่อยู่ ภายใต้พลังแผ่นฟ้าค่ะ อาทิเช่น หนึ่ง การถอดถอนอาถรรพ์ดวงชะตาชีวิต สอง การถอดถอนอาถรรพ์อัญมณีและยานพาหนะ สาม การถอดถอนอาถรรพ์เคหสถานอาคารค่ะ สี่ การโปรดชะตาชีวิต ให้พ้นกรรมค่ะ ห้า การเปิดชะตาชีวิตค่ะ ดวงชะตาฟ้าลิขิต หก การสถาปนาความศักดิ์สิทธิ์ของชื่อและสกุล เพื่อเป็นสกุลแห่งฟ้านะคะ แปด การถวายตนเป็นบุตรธิดาแห่งฟ้า ทายาทแห่งพลังอำนาจที่ไร้ขีดจำกัด เก้า การปรมาภิเษกจิตวิญญาณ สู่การเป็นบุตรธิดาแห่งฟ้า สิบ การย้อนอายุคืนสู่ความเป็นหนุ่มสาวค่ะ สิบเอ็ด การถอดถอนคลื่นสัญญาณของความเจ็บป่วย สิบสอง การเปลี่ยนความต่างศักย์ของภูมิปัญญาจากดินสู่ฟ้า สิบสาม การจับคู่ทางกายจิตทางวิญญาณ สิบสี่ พลังอำนาจแห่งการประทานพรจาก ฟ้าค่ะสู่ชีวิต สิบห้า การให้ดวงชะตาชีวิตมีอิทธิพลเหนือดวงดาวประจำวันเกิด สิบหก การส่งสัญญาณของผู้ล่วงลับสู่สวงสวรรค์ สิบเจ็ด การถ่ายทอดอำนาจทางจิตวิญญาณ สิบแปด การทำให้จิตหลุดพ้นจากวิญญาณ สิบเก้า การแปลงวิญญาณสู่การเป็นพุทธะและพระผู้เป็นเจ้า ยี่สิบ การใช้วัตถุเทวมงคลเป็นอุปกรณ์สื่อสารทางจิตวิญญาณ สำหรับเนื้อหาวันนี้นะคะ ขอแนะนำหัวข้อเรื่องกลไกอันมหัศจรรย์แห่งฟ้ากับชะตาชีวิต อาจารย์คะสำหรับกลไกอันมหัศจรรย์แห่งฟ้าเนี่ย
ครับ
มีความสัมพันธ์อย่างไรและสำคัญยังไงกับมนุษย์เราอะคะ
ครับคืออย่างนี้ครับทุกสรรพสิ่งทั้งหลายเนี่ยถูกครอบครองภายใต้แผ่นฟ้าหมดนะฮะ แล้วก็ไม่มีสิ่งใดที่ได้รอดอยู่ได้เราเรียกว่าร่างแหแห่งฟากฟ้าถึงแหจะมีตาห่างแต่ก็มีอะไรเล็ดลอดเป็นได้ก็คือเรียกว่า หมายความว่า Skynet คือขอบขอบข่ายของของของโครงสร้างของแม่เหล็กโลกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่ทำให้ให้ให้เกิดขึ้นบนแผ่นดินเนี่ยจะถูกบันทึกหมดนะครับเช่น อย่างที่เราเห็นสมัยนี้นะเขามี จี พี เอส ที่จะติดตั้งตามรถนะครับเคลื่อนที่ไปที่ไหนที่ไหนที่ไหนอย่างเงี้ยเราก็จะสามารถเช็คได้ว่ารถตอนนี้อยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยแต่อันนั้นเป็นการเช็คทางวัตถุนะครับแต่อันนี้เนี่ยมันบันทึกถึงจิตวิญญาณเรา บันทึกถึงความคิดหรือความการกระทำความรู้สึกนึกคิดของเราซึ่งมันละเอียดอ่อนมากนะครับ ต <coughs> อนนี้มันก็เลยกลายเป็นกฎของกรรมก็คือว่ากลไกแห่งกรรมก็คือว่าสมมติว่าการกระทำเรานะวัตถุเคลื่อนไหวยังไงก็ถูกบันทึก
ค่ะ
ความคิดเราคิดอะไรก็ถูกบันทึก เพ <coughs> ราะนั้นเมื่อถูกบันทึกเสร็จเขาก็ประเมินผล สมมุติว่าเราคิดดี
ค่ะ
เขาก็ประเมินผลต่อข้อมูลที่ดีๆลงมาให้เราคิดต่อและดำเนินไปข้างหน้า แต่ถ้าเราคิดชั่วความความคิดของเราก็จะถูกบันทึกและประเมินผลให้เราทำชั่วต่อไป เราถึงสังเกตได้ว่าคนดีทำชั่วได้ยากและคนชั่วก็ทำดีได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรู้เลยว่า อันนี้เป็นนกลไกแห่งกรรมหรือที่เรียกว่าหมายความว่า เหตุแห่งกรรมนะครับเพราะการกระทำต่างๆของมนุษย์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากการรับรู้ มนุษย์เนี่ยดำเนินไปตามวิถีทางของแนวนอนเช่นการเห็นการได้ยินเข้ามาและประเมินผลแล้วก็ทำต่อแต่ขณะที่ตัวเองประเมินผลที่อยู่ในสมองเนี่ยมันก็ถูกบันทึก เพราะฉะนั้นการที่เราเห็นอะไรก็ตามเช่นเราเห็นศพเราเศร้าเห็นดอกไม้เราสดชื่นเราถูกบันทึกในอารมณ์ในความคิดของสมองเรา
ค่ะ
การที่การที่การบันทึกเนี่ยก็คือตัวเราเนี่ยเป็นไฟฟ้าเคมีเพราะฉะนั้นในสมองเราก็เป็นกระบวนการไฟฟ้าเคมี มันจะมีระบบประสาททำงานเช่นระบบประสาทของแอ็กซอนและเดนไดรต์เขาเรียกเชื่อมโยงสัญญาณนี้เขาเรียก synapse พอ synapse เสร็จก็สร้างโมดูลบันทึกเป็นความทรงจำ เมื่อข้างล่างจำอย่างไรข้างบนก็จำอย่างนั้น เมื่อข้างล่างประเมินอย่างไรข้างบนก็ประเมินอย่างนั้นแล้วข้างบนก็จะประเมินต่อลิขิตชีวิตเราให้เป็นไปตามที่เราคิด เพราะฉะนั้นมนุษย์จึงดำเนินชีวิตไปตามความเชื่อของมนุษย์ ใช่ไหมเมื่อเชื่ออย่างไรก็จะก่อให้เกิดพลังขับเคลื่อน จากหัวใจให้เป็นไปตามความเชื่อของตน เพราะฉะนั้นการเชื่อก็ขึ้นอยู่กับการเชื่อผิดๆหรือถูกๆ
ค่ะ
การเชื่อผิดๆถูกๆก็คือว่าเชื่ออะไรที่ขัดต่อ ต่อพฤติกรรมนะฮะหรือการล่วงละเมิดสิทธิของผู้อื่น หรือการเอ่อเรียกว่าเข้าใจในภาษาที่ทุกภาษาในโลกเป็นสิ่งสมมุติ เราเข้าใจในสิ่งสมมุติตามความหมายของสิ่งสมมุติ เมื่อเราเข้าใจอย่างไรรู้สึกอย่างไรอารมณ์ก็ตอบสนอง เพราะฉะนั้นชีวิตของมนุษย์เป็นไปตามความสมมุติหมด ไม่มีชีวิตใดที่เป็นไปตามของความเป็นจริง ความเป็นจริงของมนุษย์เนี่ยก็คือการที่จะต้องวางทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นสิ่งสมมุติ แล้วต้องเข้าใจว่าสิ่งที่เราเห็นก็สมมุติ เราบอกกุหลาบนี่สวย คำว่ากุหลาบก็เป็นสิ่งสมมุติของของดอกไม้ ดอกไม้ก็สมมุติ สวยก็ซ้อนสมมุติ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ปรุงแต่งไปตามความสมมุติ ชีวิตเราจึงตกอยู่ภายใต้อารมณ์แห่งสิ่งที่เราสมมุติ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำอย่างไรที่เราจะหลุดพ้น พระเจ้าเข้าใจในสิ่งนี้ จึงจะไม่อยู่ในสิ่งสมมุติ เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อท่านเข้าใจว่าสิ่งสมมุติคือสิ่งสมมุติ ท่านก็ลดแม้หลุดพ้นไปจากสิ่งสมมุติ
ค่ะ
อารมณ์ท่านก็ไม่ปรุงแต่งต่อสิ่งสมมุติ เมื่อผู้ใดที่พ้นไปจากสิ่งสมมุติ จึงเรียกว่านิพพาน นิพพานหมายถึงการดับกิเลสจากกองทุกข์ แต่กิเลสจากกองทุกข์ก็คือกิเลสทั้งหลายเป็นล้วนเป็นสิ่งสมมุติ เพราะฉะนั้นการสมมุติทางจิตวิญญาณ กับการสมมุติทางพฤติกรรม เช่น กฎหมายเนี่ยก็ลอกเลียนแบบตามพฤติกรรมของจิตวิญญาณ กฎหมายเนี่ยเป็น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 กฎที่สมมุติขึ้น เมื่อเราก็ทำผิดเราก็จะต้องโดนนะหมายความว่า ถูกจับถูกกักขังอย่างเงี้ยเขาเราเขาสมมุติว่าถ้าเราทำผิดเขาจะต้องลงโทษเราอย่างนี้
ค่ะ
ต้องเราเอาไปเก็บไว้ เพื่อไม่ให้เราไปร่วงละเมิดสิ่งต่างๆกับผู้อื่น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือสมมุติทางโลก
ค่ะ
แต่ที่จริงแล้วมันก็มีสมมุติทางทางนามธรรม ก็คือความรู้สึกนึกคิด
อืม
ความโกรธ ความรัก ความเครียดแค้น อันนั้นเป็นสิ่งสมมุติของการรับรู้ทั้งนั้นเลย
อยู่ในจิตใช่ไหมคะ
ในจิตใจตอนนี้ถ้าเผื่อเราเข้าใจสิ่งเหล่านี้
อืม
เราจึงไปพ้นจากอวิชชา ความเป็นอวิชชาก็คือสิ่งที่เราสมมุติ
ค่ะ
เราตกอยู่ในเรื่องของสมมุติ นั่นแหละคือคืออวิชชา ความไม่รู้ ไม่รู้ว่าชีวิตเราดำเนินไปตามความสมมุติ
ค่ะ
การศึกษาทั้งหลายเนี่ยก็เป็นสิ่งสมมติ สมมติให้เราเรียนรู้ในสิ่งต่างๆ และเพื่อนำเอาสิ่งสมมติไปดำเนินชีวิต เพื่อไปสนองตอบต่ออาชีพ ไปสนองตอบต่อสิ่งต่างๆ เมื่อ เราเข้าใจสิ่งเหล่านี้ เราก็มีความเชี่ยวชาญในสิ่งสมมติ
ค่ะ
แต่ชีวิตจริงๆแล้วไม่ใช่สมมติ การที่หายใจได้ไม่ใช่สมมติ
ค่ะ
การที่เราเจ็บป่วยก็ไม่ใช่สิ่งสมมติ
ค่ะ
แต่วิถีชีวิตที่ดำเนินไปทั้งความจนความมีทั้งบุญทั้งบาป ทั้งนรกสวรรค์เป็นสิ่งสมมุติในสื่อภาษาและความหมายแห่งที่สมมุติขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นฟ้านี่ไม่ใช่ เมื่อคุณสมมุติมาฟ้าก็สมมุติให้ เมื่อเราสมมุติอย่างไรฟ้าก็บันทึกในความสมมุติเราแล้วก็ตอบสนองต่อสิ่งสมมุติ เราจึงมีเจ้ากรรมนายเวร เพราะฉะนั้นเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยไม่ใช่ว่า อดีตชาติเราไปทำร้ายอะไรแล้วก็สิ่งต่างๆจะตามมาไม่ใช่
แล้วคืออะไรอะคะ
มันหมายความว่ามันเป็นเป็นข้อมูลที่บันทึก
อ๋อ
ว่าสิ่งที่เรากระทำไป ย่อมมีผลถึงการบันทึก
ค่ะ
เมื่อการบันทึกฟ้าจะเป็นผู้ประเมินผลเหมือนอย่างคอมพิวเตอร์ที่ประเมินผลเมื่อประเมินผลอย่างไรผลลัพธ์ก็เป็นอย่างนั้นนะฮะที่ตอบตอนนี้เมื่อผลตอบของมันออกมาอย่างไรชีวิตเราต้องเป็นไปตามนั้นเหตุผลเพราะเราคือไฟฟ้าเคมีแต่ผู้ที่ระบุให้ไฟฟ้าเคมีดำเนินไปตามวงจรของมันคือไฟฟ้าสถิต
ค่ะ
กฎของไฟฟ้าสถิตมันจะจัดอยู่ที่ฉนวน มันจะอยู่ที่ภายนอกตัวเราหมด เราหายใจก็เอาไฟฟ้าสถิต เมื่อเราเอาไฟฟ้าสถิตเข้าไป สถิตก็ผลักดันเข้าไปข้างในเราไฟฟ้าเคมีก็ผลักดันออก เมื่อดันกันไปดันกันมาจึงทำให้หัวใจเราเต้นและมีพลังแห่งการเคลื่อนที่ ทีนี้เมื่อเราแก่แรงดันนอกมากแรงดันน้อยในน้อยที่จะดันออกเราก็จะความดันจากหนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบอาจจะเหลือยี่สิบ สิบหรือสี่สิบ ยี่สิบเมื่อความดันภายในมันแพ้
ค่ะ
มันก็ต้องดับชีวิตก็ดับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเช่นเดียวกับร่างกายเรา ร่างกายเราเนี่ยพอเราแก่ปั๊บมันจะดึงลงไปดึงลงไปเหมือนแรงดึงดูดของดินนึกออกไหมฮะดึงให้เราหย่อนคล้อยทำให้เรา หลังค่อมหรือเราให้เราเตี้ยลงอย่างเงี้ยนะครับ นั่นคืออายุขัยของแรงดึงดูด ทีนี้ความเจ็บป่วยของมนุษย์มันเกิดขึ้นจากการดึงดูดของอวัยวะแต่ละส่วน เช่นอวัยวะนี้ไม่ดีนะฮะอวัยวะนั้นดีเราก็จะทำอย่างไรเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือว่าเราจะต้องตัดแรงดึงดูดแล้วทำให้แรงดึงดูดนั้นมันเป็นอิสระจากเราเราก็จะไม่แก่
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะว่าความแก่เกิดจากกฎของแรงดึงดูดแต่รหัสอะไรก็ตามที่เราจะทำให้มันดีเราทำได้ด้วยสัญญาณมันนึกออกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการที่จะทำให้มันเกิดสิ่งเหล่านี้ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องรู้รหัสนัยรหัสนัยหมายถึงความคิด
อืม
แต่รหัสยลัทธิหมายถึงการออกเสียงเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้วเราก็สามารถจะแก้ไขเนี่ยครับ
อ๋อแล้ว เราจะแก้ไขยังไง
การแก้ไขก็คือ
ค่ะ
หนึ่งเราต้องรู้ก่อนว่า ฟ้าทำหน้าที่อะไร
ค่ะ
ตัวเราทำหน้าที่อะไร
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราถ้าเราสามารถเปลี่ยนจากไฟฟ้าเคมีเป็นไฟฟ้าสถิตได้
ค่ะ ค่ะ
เราก็เป็นเทพยดา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อสมมติว่า เราสามารถเอาสมองเราหัวใจเรา
ค่ะ ค่ะ
เชื่อมโยงกับสัญญาณของฟ้าของแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีความรู้เหมือนอย่างฟ้า
ค่ะ
ถ้าเราเหมือนกับเราเนี่ยเสียบตรงไหนอ่ะเราเสียบกับดินเราก็มีความรู้เรื่องเคมี
ค่ะ
นะครับถ้าเราเสียบกับฟ้าเราก็จะมีความรู้เหมือนท้องฟ้า
งั้นในโลกของเราเนี่ยก็แสดงว่ามีคลื่นไฟฟ้าเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ในโลกและจักรวาลหมายความว่า
อืม
โลกเราเนี่ยหมุนถูกไหม
ค่ะ
เมื่อหมุนก็ต้องก่อให้เกิดสนามไฟฟ้า
ค่ะ
แต่โลกเรามีฟ้าแต่ดาวดวงอื่นไม่มีฟ้าเหตุผลที่เรามีฟ้า
ค่ะ
ก็เพราะว่าวิธีการของมันก็คือ เรามีน้ำ
ค่ะ
เมื่อเรามีน้ำใช่ไหม
ค่ะ
เรามีน้ำเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะช่วยอะไรได้แยะใช่ไหมทำให้ก่อให้เกิดท้องฟ้า
ค่ะ
เพราะว่าดาวดวงอื่นไม่มีน้ำจึงไม่มีฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
คำว่ามีฟ้าจึงมีชีวิตเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเกิดขึ้นเพราะฟ้าฟ้าให้กำเนิดดินบำรุงเลี้ยงวัตถุธาตุให้รูปทรงสิ่งแวดล้อมช่วยทำให้สมบูรณ์อย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทำยังไงที่ให้คนพ้นเวรพ้นกรรม
ค่ะ
ก็คือหมายความว่าต้อง delete ข้อมูลออกจากจิตและวิญญาณเขา
แล้วเราจะ delete ได้ยังไงอะคะ
มนุษย์ธรรมดา delete ไม่ได้ นะ
อืมค่ะ
มนุษย์ธรรมดา delete ไม่ได้เพราะว่าแม้แต่ทั้งปัญญาที่เขาจะเชื่อมันก็ไม่มี
ค่ะ ค่ะ
ถ้าปัญญาที่เขาจะเชื่อมันยังไม่มีเลยแล้วมันจะทำได้ยังไง เพราะฉะนั้นคนที่จะทำได้สิ่งเหล่านี้เขาจะต้องสำรวมจิตในนั้นแต่ละสิ่ง คืออย่างนี้ว่าถ้าเราโน้มน้าวสิ่งใดเข้ามาในจิตความศักดิ์สิทธิ์ของสิ่งนั้นจะบังเกิดกับเราเช่นเราไหว้พระไหว้เทพอะไรก็ตาม แต่ถ้าเราสำรวมจิตของเราไว้ในสิ่งใดเราย่อมได้อำนาจและธรรมชาติรู้ของสิ่งนั้น
ค่ะ
เช่นเราสำรวมจิตในโลกเราก็ได้ความรู้ของโลกถ้าเราสำรวมจิตในดวงอาทิตย์เราก็เข้าใจในดวงอาทิตย์
ค่ะ
ถ้าเราสำรวมจิตในความรักเราก็เข้าใจความรักคือพูดง่ายๆว่าจิตเราแทนที่จะดึงอะไรมาใส่ไว้ในจิตแต่เราสามารถเอาจิตไปใส่ในนั้นนึกออกไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเราทำอย่างนี้ได้เราถึงจะมีความรู้ตอนนี้ว่าเราจะทำยังไงให้เขารู้แหละว่าเป็นจริง
ค่ะ
เดี๋ยวในเบรกที่สองเนี่ยนะครับเราก็จะเปิดสาย
ค่ะ
แล้วก็ให้เขาได้ทดลองกันดู
ค่ะ
แต่ตอนนี้เนี่ยสมมติท่านผู้ชมชมอยู่เนี่ยวิธีการที่ท่านจะสามารถติดต่อสิ่งเหล่านี้ได้ คือตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยเปิดท้องฟ้าไว้นานแล้ว
ค่ะ
ทำให้คนสามารถสื่อสารกับฟ้าได้ แต่วิธีการก็คือว่า
ค่ะ
ทุกท่านเนี่ยก่อนจะเบรกต่อไปอีกนะฮะอีกสักพักเนี่ยท่านลองนั่งหลับตาแล้วท่านโอมศาสดายเมตรีขึ้นไปบนท้องฟ้า ถ้าท่านโอมไปเรื่อยๆเนี่ยนะได้ถึงร้อยครั้งเมื่อไหร่สมองท่านหรือหัวใจท่านจะรู้สึกถึงพลังมัน ทำไมถึงต้องเป็นอย่างนั้น ก็เพราะผมเป็นคนคิดค้นพบในเรื่องเหล่านี้ผมก็ใส่รหัสของผมคำว่าศาสดายเมตรีซึ่งเป็นชื่อจริงและนามสกุลจริงผม เพราะฉะนั้นเป็น